เรื่องภาคที่สั้นที่สุดของวันพีซ โดย arc หรือภาคที่สั้นที่สุดของวันพีซก็คือ ภาค Reverse Mountain นั่นเอง โดยเป็นภาคที่กลุ่มหมวกฟางได้ไปพบกับลาบานูน เอ้ยลาบูน วาฬยักษ์ประจำเรื่อง และคุณลุงคอคัส อดีตหมอประจำเรือของกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ โดยในอนิเมะภาคนี้จะมีจำนวนตอนแค่ 2 ตอนเท่านั้น นั่นคือตอนที่ 62 และตอนที่ 63 ถึงภาคนี้จะมีจำนวนตอนน้อยมากๆ แต่ฉากที่เจอกับคุณลุงคอคัสก็ฮาไม่แพ้ใครเหมือนกัน
พูดอะไรบ้างเซ่นายน่ะ
หยุดสักทีเดี๋ยวก็ได้มีคนตายหรอก
ใครตายเหรอครับ
ก็ฉันนี่
แกได้ตายสมใจแน่
เอาเป็นว่าถ้าคิดถึงบรรยากาศเก่าๆของวันพีซก็อย่าลืมกลับไปดูภาคนี้กันนะครับ จะได้รู้ว่านี่คือ